ละลายช็อกโกแลตมาสักพักนึงแล้ว แต่ทำไมเขาไม่ละลายสักที วันนี้เชฟมดมาตอบให้ค่ะ ใครหลายคนนะคะที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำขนมแล้วละลายช็อกโกแลตเกิดปัญหานี้ค่ะ ช็อกโกแลตจับตัวเป็นก้อนเป็นก้อนข้นๆแบบนี้นะคะ ไม่ยอมละลาย วันนี้เชฟมดมาบอกวิธีแก้และสาเหตุให้ฟังค่ะ เทคนิคนี้นะคะใช้ได้กับช็อกโกแลตแท้ แล้วก็ช็อกโกแลตประเภท coating หรือ compound เลยค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย ข้อแรกให้เราเข้าใจแบบนี้ก่อนนะคะ ช็อกโกแลตไม่ถูกกับความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะคะ สูงในที่นี้คือเกิน หกสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป อันเนี้ยไม่เหมาะเลยนะคะ อันเนี้ยต้องหลีกเลี่ยงอย่างดีที่สุดเลย ไม่ควรให้เกิดขึ้นเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นช็อกโกแลตจะเป็นก้อนจับตัวเป็นก้อนๆเป็นเคิร์ดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะแก้ได้ยากพอสมควรเลย อันที่สองค่ะ ช็อกโกแลตไม่ถูกกับน้ำทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำหรือแม้กระทั่งตัวน้ำที่กระเด็นลงไปนะคะ หรือแม้กระทั่งกรดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะใส่ลงไป อะไรที่เป็นน้ำเนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่ถูกกัน เมื่อหยดลงไปเนี่ยนะคะ ช็อกโกแลตเองเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนๆแบบนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสองประเด็นนี้หลีกเลี่ยงให้ชัดๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณจะละลายช็อกโกแลต เชฟมดแนะนำว่าให้เรานำช็อกโกแลตไปตุ๋นบนน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ หรือถ้าเราจะเอาเขาเข้าไมโครเวฟนะคะ ก็ควรใช้ความร้อนต่ำๆค่ะ สักประมาณ หกร้อย วัตต์นะคะ ครั้งละ สามสิบ วินาที แล้วค่อยเอาเขาออกมาคนนะคะ ถ้าช็อกโกแลตยังจับตัวเป็นก้อนๆอยู่นะคะ แต่ยังมีความร้อนที่สะสมอยู่ในนั้น ให้เราคนเขาไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะละลายแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ค่ะส่วนวิธีแก้นะคะ ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่ เชฟมดบอกว่าวิธีแก้เนี่ยง่ายมากๆเลย แต่จะเหมาะกับการที่วันนี้เราจะเอาเขานะคะ ไปทำประเภทช็อกโกแลตตกแต่งหน้าเค้ก อันนี้ก็คือจะเหมาะนะคะ วิธีแก้คือถ้าเราเจอแบบนี้อยู่ให้เราอะค่ะนำน้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวน้ำหนักช็อกโกแลต เช่นน้ำหนักช็อกโกแลต หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็ใส่เติมน้ำมันไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็คนๆๆค่ะ แบบนี้ช็อกโกแลตก็จะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ แต่ที่สำคัญนะ เขาไม่ควรจะโดนความร้อนตรงๆแล้วนะคะ เขาจะแบบมันก็คือแค่พอช่วยได้อะค่ะ อันนี้คือเป็นวิธีแก้ ส่วนอันที่สองนะคะ จะใส่เป็น shortening หรือเนยขาวก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปในสัดส่วนที่เท่ากับน้ำมันก็ได้นะคะ หรือจะมากกว่าก็ได้ คนๆๆค่ะ ให้เขาเข้ากัน มันจะเป็นการลดอุณหภูมิที่ค้างอยู่ในช็อกโกแลตนะคะ ทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ที่สำคัญเนาะ รสชาติมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ยังไงก็ลองเอาเทคนิคดีๆแบบนี้ไปปรับใช้กันดูค่ะ เชฟมดใช้แล้วชอบนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ หวังว่าทุกคนจะชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ